สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับผม Saiber กับเกม Pokemon Sun and Moon ครับผม เอาละต่อจาก part ที่แล้วไปกันเลยครับ เรายังคงไม่มียาชุบชีวิตนะครับ แต่ว่าไม่ต้องไม่จำเป็นนะครับ เออ Lillie บอกว่า อ่า อ่า ขอโทษนะ ฉัน อ่า วิ่งวิ่งมาช้ามากเลย เอาละหิวให้ด้วยครับ ลุยเลย หืม นั่นมาอะไรอ่ะ มันคือบททดสอบครับ เอาละ บททดสอบเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เอาละ <coughs> ไม่ save ไม่ save ไม่มีอะไรเหรอ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมมีคนบอกว่าพี่อยากเห็นซีการ์ดมากเลยนะครับ ผมก็จะส่งซีการ์ดเลเวลน้อยสุดแบบนี้ครับ ส่งไปตายห่านะฮะ เขาก็ผู้ชมอยากเห็นนะเออแล้วก็จัดให้ฮะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ มันเวลน้อยสุดเลยครับ มอนนี่เจออย่างต่ำนี่เลเวลห้าสิบแน่นอนครับ อะไรอ่ะอันน่ะมี item อยู่เว้ย ตัวอะไรครับ Let's battle คือแซนอ้าวจามิโอ เดี๋ยวก่อนนะ มันมันคือตัวอะไรครับ ตัวนี้นะครับผมมันมีชื่อของมันอยู่ครับ ผมค้นแป๊บหนึ่ง J A M J A N นะ ชื่อว่าจาราโกะครับ มา แหมแป๊บเดียวรู้เลยครับ ใช้ท่านี้ครับ ท่าที่แรงที่สุดของซีการ์ดเลยครับ ว้าเดียครับ ไม่ซีการ์ดก็โหดนะ แลนวาด หรือว่าเลนเลนน่าจะเป็นแลนแลนเวทมากกว่านะครับ เอาละครับ ชนะชนะ double team อันเนี้ยไอเทม ที เอ็ม สองครับผม Dragon Cloud ได้มาก็ต้องเรียนสิ เฮ้ย เออ ซีการ์ดครับ เป็น เป็นหมาผมมีกรงเล็บครับ แล้วก็เป็นธาตุมังกรครับ แต่ไม่สามารถเรียน Dragon Claw ได้ครับ โอ้โห โอ้โห เรียนไม่ได้อ่ะ มันเรียนไม่ได้ครับ เอาละครับ ร่างที่สองของจาราโกะนะครับผม ตัวนี้ชื่อว่า จาลาลันโกะครับ บลา จาราลันโกะ <laughs> จาลาลันโกะนะครับผมนะ จัดมาครับ Work up ท่านี้ครับผมจะเป็นการเพิ่ม Attack ให้กับตัวของมันนะครับผม แล้วก็ Special Attack ด้วยครับ ครับ Land Wave ครับ เรียบร้อย ไปต่อเลยครับ อ๋อ สีคิตันเหรอ ธาตุมังกรแน่ๆ โอ้ บิ๊กบอสมาผม ตัวนี้ชื่อว่า จารัน เอออะไร จารารันโกะ เออ เมื่อกี้ จารันโกะนะฮะ ตัวนี้เป็นจารารันโกะ โอ้โห <laughs> ชื่อมันแบบ <laughs> เอาละครับผม โทเทมครับผม จารารันโกะครับ มา ออกมา ซีการ์ดครับ เหลือ สี่สิบห้าครับผม Aura Break ครับ แลนเวด ท่าอะไรเนี่ย ไปสวรรค์ครับ เรียบร้อยครับ ลาก่อยครับ ธาตุมังกร อืม แพ้มังกรกับน้ำแข็งครับ แล้วก็แฟรี่ อ้อ มา อาชีพหายแล้ว ไม่ใช่ท่าแฟรี่ ท่าพลังจิต <laughs> ไม่ไม่ไม่ ผมจะใช้ให้ดู เอาละครับ ดูดิดู ว่าเขาทำกันยังไง Thunder Wave สิครับ ใส่นี่เลย ใส่โทเทมเข้าไปครับ Protect ติดครับ อุ้ยนั่นเพิ่มพลังแล้วว่ะ ชิบหายแล้ว เอา Thunder Wave ครับ ติดเถอะ อย่า อย่า Protect เลย โอ้ มันให้ลูกน้องมันตีครับ อย่าตาย อย่าตาย โอ้โห แรงมาก รับไป รับไป โอเค ช้าแล้วครับ มันเพิ่มพลังอีกแล้วครับ เราก็ให้มันช้าไปก่อนครับ ดูสิ เกิดอะไรขึ้นอีก Thunder Wave ครับ เอาเร็วกว่าครับ มันโจมตีเราอย่างแน่นอนครับ มันยังเพิ่มอีกเหรอ โอ้โหครับ ไม่ได้แล้วครับ มันโจมตีแล้วครับ ตายครับ ตายครับ มิกมีคิวครับผม เอาละท่านี้เป็น skill หมู่ครับ Dancing Gem ว้าวเปียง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 เอาละครับผมดับไปครับ Flash Cannon ไม่ครับผมเรามี ability อยู่ครับ การโจมตีครั้งแรกจะไม่ได้ผลครับ ว้าว เอาเพื่อนมาอีก อืม เอาละครับ มา C Power Twinkle Tackle เรียบร้อยครับ ฮ่าโทเทมโดนจัดการแล้วครับ มิมิคิวแม่งเก่ง เออ เก่งมากนะครับ Metal Claw โอ้โหครับ คือ Fairy มันแพ้เหล็กนะครับผม อันนี้ครับเป็นแมลงนะครับผมแมลงกับ ชิบหายละ เราเอาอะไรไปครับ เอา Fairy เลยครับ จัดไปแมลงเหล็กครับ เทแล้วครับ Not very effect ครับ Metal Claw ครับ อย่าบอกว่าเรา เราจะมาแพ้มัน มีท่าเดียวอ่ะที่พอจะชนะได้ครับ Metal Claw เมื่อกี้ตีมิดครับ เอาละครับ สาเหตุที่ผมไม่เปลี่ยนตัวเราจะเสีย turn นะครับ เราจะโดนโจมตีฟรีนะฮะ ผมก็เลยไม่เปลี่ยน เออ ปล่อยให้ตายแล้วก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ฮิวได้นะฮะผม จัดมา Flamethrower เหล็กแมลงนะครับผมนะครับ ก็แพ้ไฟสีเท่าครับ เรียบร้อย Easy ได้มันมาแล้วครับ สีคริสตัล ธาตุ ธาตุ ธาตุอะไร นี่เป็นธาตุมังกรครับ ต้องดู ต้องดูว่าเป็นธาตุอะไรครับ Dragon type จริงๆด้วยครับ มา เราไม่มีโปเกมอนมังกรอยู่เลย สาเหตุที่ไม่มีเหรอ <laughs> เพราะผมไม่ได้จับเลย มันไม่มีโปเกมอนมังกรให้จับ เอาละครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่วิหาร อ่ะเขาเรียกว่า ซากปรักหักพังนะครับผมครับ แท่นบูชาแห่งดวงอาทิตย์ครับ เมื่อนานมาแล้ว ที่นี่คือบททดสอบแรก นายผ่านมันมาได้สุดยอดเลย สุดยอดไปเลย เธอผ่านบททดสอบทั้งเจ็ดแล้ว และได้ก้าวผ่านขีดจำกัด เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่สุดยอดมากเลย เอาละ เดี๋ยวฉันจะรักษาให้ อ่า ฮิวให้เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกจริงๆ ทั้งสองคนที่ผ่านมาเยี่ยมมากเลย ฉันมั่นใจว่าพวกเธอต้องทำได้ เอาละ เป่าขลุ่ยทั้งสองพร้อมกัน ไปกันเถอะ Saiber เอาละครับ เราขึ้นไปแล้ว มุ่งเลย มุ่งสู่หนทางที่เราตามหามานานมากครับ ต้องหลายคลิปกว่าจะมาถึง มาถึงแล้ว ฉันรู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งของดวงอาทิตย์ เนตบี้ เธอจะทำให้คุณแม่ตื่นขึ้นมาและกลับมายังโลกเดิม เธอจะได้ยินเสียงของฉัน เธอต้องเข้าใจฉัน ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่โปเกมอนเทรนเนอร์ แต่ฉันจะต้องต้องทำให้เธอเข้าใจให้ได้ คุยดวงจันทร์ ฉันรู้สึกว่ามันเข้ากับมือของฉันมากเลย ทุกคนอาจจะคิดว่าอาจจะได้เห็นโปเกมอนในตำนานใน part นี้ แต่ว่า มัน ไม่ใช่นะฮะ มันไม่ใช่